เมื่อกี้ยังเป็นมวยซ้ายอยู่เลยครับ
อ้าวโดนลำตัวโอ้โห
อ้าว เทียบสัดส่วนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำหนัก เจ็ดสิบจุดห้า กิโลกรัมครับอายุ
โอ้โหใส่ก่อนเลยครับเจสันโพลิดอร์ หวดเอาหวดเอาเลยครับ โอ้โห
โอ้โหเก้าแสนครับ
หวดไปที่พับนอกครับ มีสลับเท้าโอ้โห ก็โชคดีครับยังไม่ผิวปากไปด้วยต่อยไปด้วยครับ
แล้วก็มีสายตาหลอกล่อครับเนี่ยครับ แม่แต่ปัญหาคือกำแพงด้านล่างแกครับ
ก็เกิดจากการต่อยมวยชกมวยนี่
เก้าแสนครับ
โอ้โห
อ้าว
หลงยังไงครับโอ้โหสุดไปแล้วครับ
ไม่นับครับกรรมการ
แม่กรรมการวิตริศยังไม่นับเลยครับ โอ้ปลุกเสือหลับให้เตือนเลยครับโดนไปแล้วหนึ่งโครม
นั่นแหละครับ ประมาทครับ
ยังใช้ครับจังหวะของเด่นเก้าแสนครับโอ้โหเข่านี้สวย โอ้โหเดินเข้าไปหานี่น่ากลัวครับโอ้โหแล้วต่อยลอดกาซะด้วยครับเจสัน อ้าวหนึ่งสองครับ งัดอัปเปอร์คัต โอ้ตอนนี้มาเป็นชุดเลย
หายุทธวิธีใหม่ครับ
โอ้โห มาเลยครับปัดซ้ายอืจะทุบครับแม่ โอ้โห
เตะลุด กี้ยังเป็นมวยซ้ายอยู่เลยครับ
อ้าวโดนลำตัวโอ้โหไปเลยครับ
อ้าว โอ้โหกำลังมาดีๆครับ
โอ้กำลังฉายแสงเลยครับ
โอ้ยจบยกที่สองเลยครับ เนี่ยครับก็ยังออกแข้งได้ดีๆอยู่ครับอ้าว
โอ้โหเหมือนจะโดนหมัดครับ
ลำตัวหรือลิ้นปี่ครับดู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 ช้าๆอีกทีครับ
น่าจะลิ้นปี่นะครับ
อ่าใช่ครับบริเวณลิ้นปี่ครับตรงกลางหน้าอกอะครับ ผมจุกครับ